สวัสดีครับ แสงเทียนที่สว่างไสวไม่เพียงแต่ให้แสงสว่างนำทางชีวิต แต่ยังสามารถเป็นแสงแห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่เราทุกคนสามารถร่วมสร้างกันได้ ในความเชื่อแต่โบราณ การทำบุญโลงศพถือเป็นการทำทานอันยิ่งใหญ่ เป็นการมอบบ้านหลังสุดท้าย ให้แก่ผู้ยากไร้ ไร้ญาติ ให้ดวงวิญญาณได้สู่สุคติอย่างสงบสุข อานิสงส์นี้จะช่วยต่อชะตา สะเดาะเคราะห์ และผ่อนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี และด้วยจิตอันเป็นกุศลนี้ เราจึงปณิธานว่า ยอดขายเทียนบารมีอักขระ Lanna ทุกเล่ม ที่ทุกท่านได้บูชาไป เราได้นำปัจจัยส่วนหนึ่งมาร่วมทำบุญบริจาคโลงศพอย่างต่อเนื่อง เพื่อต่อยอดบุญให้แก่ผู้บูชาทุกท่าน ทุกครั้งที่ท่านจุดเทียน ไม่ใช่แค่ท่านได้รับบารมี แต่บุญกุศลในการให้ที่พักพิงสุดท้ายแก่ผู้ยากไร้ ก็ได้เกิดขึ้นพร้อมกัน และที่สำคัญที่สุด บุญกุศลที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ เรามิได้เก็บไว้แต่เพียงผู้เดียว แต่เราขอน้อมจิตอธิษฐาน ส่งต่อผลบุญและอานิสงส์ทั้งหมดนี้ ถวายแด่องค์ครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาท ศาสตร์วิชาอักขระ Lanna ศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้บรรจุไว้ในไส้เทียนทุกเล่ม นี่คือการบูชาครู คือการแสดงความกตัญญู และเพื่อต่อยอดบารมีแห่งศาสตร์วิชานี้ ให้คงความขลังและความศักดิ์สิทธิ์สืบต่อไป ดังนั้นทุกครั้งที่ท่านได้บูชาเทียนบารมีอักขระ Lanna ท่านไม่ได้เพียงแต่ได้รับเทียนมงคลเพื่อเสริมบารมีของตน แต่ยังได้เป็นส่วนหนึ่งของมหาบุญในการให้ และได้ร่วมส่งบุญบูชาครูไปพร้อมกับเรา ขออนุโมทนาบุญกับลูกค้าผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้ และบารมีแห่งองค์ครูบาอาจารย์ หนุนนำให้ชีวิตของทุกท่าน พบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง สวัสดีครับ